Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับออมเล็ตนะครับ วันนี้เรามา วันนี้เราพาออมเล็ตแล้วก็ครอบครัวมาขึ้นไปบูชาเขาคิชฌกูฏนะครับ ซึ่งเขาก็จะเปิดอีกไม่กี่วันเขาก็จะปิดแล้วนะครับผมวันนี้ออมเล็ตก็ออมเล็ตเกิดวันอะไร
วันพฤหัส
วันพฤหัสปีอะไรมะแมนะเราต้องมาซื้อพลอยเพื่อขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อเอาไปโรยข้างบนนะ ใช่เดี๋ยวเราต้องไปโรยข้างบนออมเล็ตยังไม่เคยขึ้นมานะครับพ่อเอ็มกับแม่อูก็ไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูนะครับ ว่าเราจะเดินขึ้นไปกันไหวหรือเปล่านะครับทางน้องเชเบตแล้วก็พี่ออมเล็ตด้วยนะครับดูนะครับ ว่าเราจะไปตอนนี้ก็ก็
ทำไมมันเป็นก้อนหินอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นพลอยเป็นสีประจำวันเกิดโลกเราต้องเอาขึ้นไป วางข้างบน ถ้าเรา วางเสร็จเราก็จะขอพรได้หนึ่งข้ออย่างที่บอกเข้าใจไหม เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ว่าเด็กๆจะทำภารกิจวันนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับ เราซื้อพลอยเสร็จนะครับ เราก็เดินมาซื้อบัตร บัตรขึ้นรถกระบะนะครับ เราจะต้องนั่งท้ายกระบะตรงนี้นะครับ เพื่อขึ้นไป บูชารอยพระพุทธบาทข้างบนเขานะครับ ผม เราจะเขาจะขึ้นพาขึ้นไปจุดที่ เราต้องเดินต่อนะครับ เดินเท้าต่อนะเดี๋ยวให้แม่อูซื้อบัตรก่อนนะครับ คนละสองร้อยบาทนะแต่ไม่รู้ว่าเด็กจะคิดหรือเปล่านะครับ อ่าเขาก็จะไม่เก็บเด็ก ๆ อย่างนี้นะครับเขาก็จะคิดแค่พ่อเอ็มกับแม่อูนะครับอ่าเยี่ยมไหม อ่าเด็กๆก็ซื้อตั๋วนะครับ
Okay.
เพื่อจะขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นรถกระบะ เป็นตั๋วทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับ ผม เราขึ้นรถกันนะ น้องเชเบตนี่นิ่งมากเลยนะ และนี่ก็คือคิวรถวัดพวงนะครับ ที่จะบริการขึ้นรถไปเนี่ย เราจะขึ้นหลังรถนะครับ แล้วก็ขึ้นไปยันจุดที่รถไม่สามารถขึ้นได้แล้วเราค่อยเดินต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะค่อนข้างเหนื่อยมากนะครับไปแล้วเราขึ้นรถกันแล้วนะครับ ไปออมเล็ต ไปไปไป ไม่ต้องรอไม่ต้องรอขึ้นเลยไปเลย นี่ยังไม่ทันไรครับ เราจะได้ไปกันแล้วนะครับ อ้าว ไป ไป ไปขึ้นไปไม่ต้องกลัวลูก อ้าวน้องเชอร์เบตขึ้นไปแล้วนะครับ ออมเล็ตขึ้นไป อ่าเดี๋ยว อ่าเราเพิ่มขึ้นรถก่อนนะครับ อ่าตอนนี้รถออกแล้วครับ
อันนี้จะขึ้นเขาเหรอ
ใช่จะขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวก็จะมืดเลยนะเด็กๆก็จับไว้นะครับพอนั่งหลังสุดเลยนะนี่ โอ้ตื่นเต้นมากเลยนะครับเชอร์เบตเชอร์เบตสู้ๆนะ สู้ๆนะคะออมเล็ตสู้ไหม ออมเล็ตสู้นะไปไป ไปขอพรกันลุย ไปแล้วไปแล้ว พ่อจะถ่ายได้ไม่เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวมันก็จะมืดแล้วก็มือพ่อก็จะสั่นแล้วโทรศัพท์ก็จะตกได้นะครับ ตอนแรกเราขับมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมแม่อุ๊ เราเกือบจะขึ้นเองแล้วนะครับผมเพราะว่ามาครั้งแรกนะ โอเค เราดูครับระหว่างทางนะสู้ๆนะสู้ๆนะไปลุยกัน สักประมาณห้านาทีเราก็จะถึงด่านที่เขาเก็บค่าเข้าอุทยานนะครับ ผู้ใหญ่สี่สิบนะ
จะขึ้นเขาเองเหรอ
นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกเยอะเลย เมื่อกี้เป็นไงน่ากลัวไหม
เมื่อกี้ก็เสียวเกือบเกือบเกือบลงไปตรงนั้นอะไม่เสียว
อ่า เสียวเลยนะ เสียวเลยนะ เดี๋ยวเรารออีกนิดนึงนะครับ อดใจรอนะครับ อ่าจับเด็กดีๆนะ มา ไปนะเราพร้อมลุยต่อนี่แค่ด่านแรก
ไม่ลุยไม่ลุย
ไปต่อเลย ไปต่อ let's go ดูดิ ดูความชันนะ ดูความชัน
โอ้ยป๊าป๊าอย่าถ่ายไม่เอาเดี๋ยวโทรศัพท์ตก
ดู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  โอ้ยโอ้ยดูดูดูเริ่มเก็บแล้วนะครับ โอ้โห ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ผ่านไปแค่ ประมาณ สิบสิบนาทีนะ ทางแบบโหดและชันมากนะครับ ดูพ่อเอ็มถ่ายให้ดูนี่
ล้อจะแบนไหมอ่ะ
โอ้โหโอ้โห ดู ดูความชันนะครับ แล้วก็สั่นมากนะ โอ้โห เด็กๆก็กลัวนะครับนะเชเบตก็กอดแม่อูแน่นเลยนะออมเล็ตก็อยู่กับพ่อเอ็มตรงเนี้ยเชเบตออมเล็ตกลัวไหม
กลัว
ออมเล็ตก็กลัวนะดูทางครับ ดูทาง
พ่อเอ็มล้อมันจะแบนไหมอ่ะ
โอ้โหไม่แบนหรอกลูก
โอ้
ดู
ยโอ้ย
ดูดูทางโอ้โห
โอ้ย
ชันมากนะครับ
โอเคไหม โอเคไหมลูกไม่โอเค
โอ้โห นี่ชันมาก ชันมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวเพิ่มถ่ายให้ดูต่อนะออมเล็ตสู้ๆนะคะ แล้วแล้วก็ขึ้นมาถึงแล้ว ความรู้สึกเป็นไงบ้างออมเล็ต
ตอนขึ้นมาถึงตรงนี้นี่
เสียวมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินต่อขึ้นอีกไกลเลยนะครับ ต้องเดินเท้าขึ้นต่อนะ พอรถมันจะขึ้นได้แค่ตรงนี้นะครับผม นี่คือจุดที่รถมาส่งเรานะ แล้วเดี๋ยวพอเราไหว้เสร็จแล้วก็ลงนะ ไปนี่เขาไหว้พระกันนะครับผม เดี๋ยว เราขึ้นนี่ เดินขึ้นไปซึ่งหนทางแบบยังอีกยาวไกลมากนะครับ จะเหนื่อยไม่เหนื่อยก็ต้องลองดูออมเล็ตนะครับ สู้ๆนะออมเล็ต น้องเชเบตเด็กๆอะไม่ค่อยเหนื่อยนะแต่ผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะเหนื่อยนะครับ
ปีชวดใช่ไหม
อ่า อ่าเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เกิดวันอะไร
เดี๋ยวเราขึ้นไปขอพรกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าเราใส่หนูเอาใส่กระเป๋าใส่คอไว้แล้วหนูมันทำให้มีเงินเยอะ
อันนี้ก็คือจุดเริ่มนะครับ เราจะต้องเดินขึ้นไปซึ่งเยอะมากชันมากนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ในตอนหน้านะครับเราก็เดินขึ้นจนถึงบนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ